โอ้โห ปิงสองร้อยหกสิบเก้า what the fuck
เออนะแค่ demo คิดอะไรมากวะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้โหโคตร ping
กูอาวุธอยู่
โอ้ยแล้ว มึงมัน
เฮ้ยอาวุธอาวุธ
อาวุธอาวุธอาวุธอยู่อาวุธอยู่
หยิบไงนะ มันหยิบไงนะ
อีกตายอุ้ยเฮียไปแล้ว
ทำไมกูหยิบไม่ได้อ่ะ เอ้ยอย่าอย่าอย่ามายุ่งกับอาวุธกูอย่ามายุ่งกับอาวุธกู
อะไรนะ
โอ้อาวุธกู เออ
เออตลกเลยครับ
เออ
ตายอะไรวะเนี่ย
เอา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 อะไรเอา เอา
อ่า
เอาเอาอะไรวะ
มันเล่นยากอะมึง
เบอร์ มันปีกอะมันเล่นยาก
แป๊บ option ดิ
เฮีย
control
อย่า เอาหมูเอาหมู
เออ เออหมดหมดดีหมดดี
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ตายวะทำไมกูตายอ่ะ
In their tongue, he is Dovahkiin,
เดี๋ยวนะกูขอหยิบ
Dragonborn.
เอา
เอาก่อนเดี๋ยวหยิบเอาก่อนเวลานอกกัน
เอาได้เหรอ
ทำไรอะอีท
เออ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
get ละ get ละ
ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบ
เอ้าไอ้เหี้ย
เออ
มาดีมาดี
เออวันนี้ก็
มาดีมาดี
ทำไมหน้ายูนิคอร์นมันหายวะ
อีซี่
ไอ้กังฟูเขาก็ใต้เลย
เก็บกู เอาฟูสไตล์
เฮ้ยไม่ใช่ไป
ไอ้ตัวนี้ก็น่ารัก
โอ้กูอยากได้หน้าแมว
และบิด
<coughs>
แล้วมันเปลี่ยนสีได้นะ W เอ
อ๋อเดี๋ยว
นี่คือว่า
เอ้ยนี่สิ
เออคือว่าคีวะ
เหยียบ กระต่ายเฮ้ยเปิดยาขี้อ่ะ
เฮ้ยน่ารักสวยน่ารัก
เฮ้ยไอ้นี่น่ารักว่ะสีแม่งสวยสัส
พอดีกูมาขี่แล้ว
อีแม่งเปิดอาคีแล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ โอ้ยพี่ เฮ้ยเฮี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 ย
เออ ทำไมมันหยิบไม่ได้วะเอ้ยได้แล้วโอ้โหไม่ปล่อยทำไมวะ
คือมาขี่แล้ว
เอ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอออะไรเนี่ยเฮ้ยลงลงไปได้ปะลงไปได้ปะ เอาลงไปเอาลงได้แค่นี้เองเหรอ
ได้
เอาเออ
ลงลงได้แค่นี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันมันจะมันจะขังเราเปล่า
เออ เฮ้ย
ไม่
เอา
กูว่า
อะไรอ่ะ
ไอ้พวกหลงโจร
อยู่ดีกูพุ่งลงน้ำเลย
เฮีย
เออ
เอา
เอ้าทิ้งให้กูเฉย
ใครบอกล่ะ
เอ้า
ไม่
เอ้าโอ้โห อะไรวะ ไม่กระเด็น
นิวเคลียร์
ไม่กระเด็นตกแบบตายไอ้สัตว์ เวลายิงนิวเคลียร์มันจะกระเด็นตกแบบตายไว้
เออมึงต้องหลบไว้
เออ เฮ้ยมันมันถึงของมาแล้วอ่ะ
เริ่มเปิดเวลา
มา
อะไรวะน่ะกูยังงงๆกับเกมอยู่เลยเฮ้ยไอ้ไม้แบดมินตัน ไอ้แบดมินตัน
ไม้แบตคงได้นะ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยกูจะจับทุบเฮ้ย
มึงจะกัดความหัวพ่อมึงอะ
โด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะ
ไม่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 
ลงไป ลง เฮ้ยมันแข็งมันแข็งเฮ้ย จับเวียงเฮ้ยจับเวียงไงวะ มันจับเวียงยังไงวะคลิกซ้ายวะขวา
ไปดู ไอ้ลากกู อย่าลากกู ถ้ามึงจะตกก็ตกไว้ตรงกู
ลงไป ล
ถ้ามึงจะตก
ง
ไม่ อีกว่า
ฟัน
เออ
กูจอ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 โอ้ยมองไม่เห็น เฮียสลับมุมก่อน มองไอ้ยีด
ไปซะ
ดู
ไอ้ซะ
เอ้ยอย่าไหลตาย
ไหลตายไปซะ
เอ้ยอยากหรอก อยากหรอกนะเอ้ย เอ้ยน้ำขึ้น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  แข็งอยู่
บอกอีกบอกกูไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำขึ้นขึ้นไงวะเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยขึ้นได้อยู่ เออขึ้นได้อยู่
เป็นไงอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
ไอสัตว์วิ่งไปดูไอ้นั่นยิงตายไอ้สัตว์
ตายไปซะ
อ่ะได้
เฮ้ยอินมันสองดาวแล้ว
นี่ได้แต่ละ ประมาณนี้
โอ้ยเหี้ยกูยังงงกับเกมอยู่เลยกูหนีเอาแล้วกันโอ้ ไอ้เหี้ยกูกูเกลียดไอ้พวกที่มันรู้เกมโอ้
เฮ้ยอิน ไอ้อินมันใช้หน้าไม้อ่ะอินขี้โกงโอ้ดูมันยิงดูมันยิง
กูพอแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
อะไรมา
บอก
แม่งไอ้เหี้ย กูกดเมาส์ซ้ายค้างแล้วกูกดจนโหยเหี้ยเมาส์กูจะแตกซะแหลกขาแล้วเนี่ย
เอ
โอ้ยเหี้ย
อ เออลงไป
ไอ้แม่
เอ้ยเขี่ยลงไป
คือแบบ
ลงไปเลยนะลงไป
อย่าอย่า
ลง ไอ้
อย่า
ลงไป ลง
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยได้ว่ะตีตายเลยว่ะ อาวุธเท่านั้นเว้ยอาวุธเท่านั้น
ไอ้ไอ้ชิบหาย
อ้าวเฮ้ย ไอ้เหี้ยถูก ฉันได้มาแล้วเอาเอาเอา
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ
ลงไปอีก เออเกือบตกเออเออ
เฮ้ย อ้าว
อะไรวะไป
กูลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เท่าไหร่เอาไป
เหยียบขาควาย
อาวุธอยู่ไหนวะ อาวุธ เฮ้ยไม่ได้มาอย่าจับ
แล้วมันใช้อาวุธยังไงอ่ะกดใช้อาวุธยังไงวะ
เอ้ย ก็กดคลิกซ้ายปกติเลย
แบบ กูกดคลิกซ้ายแล้วมันไม่ได้อ่ะ
เหี้ยละอีดได้
เหี้ยไอ้อย่างเงี้ย
Why are you running?
เฮ้
Why are you running?
ยกูมีปืนนะกูมีปืนนะ
เมลี
กูมีปืนนะ
อีกแล้ว
อาวุธเมลีอ่ะ อุ้ยเหี้ยเนาะ
กูตาย
เหี้ยเนาะ
ไม่มีทางชนะกระต่ายน้อยของกูหรอก
เออ
แพ้อีกแล้ว
โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
ใช่เว้ย
ไม่
เออ
ไอ้
เออ
เฮ้ย
เกมเกมยังไม่จบ
ทำไมมันเล่นกันไปนานจังวะ กูเล่นอะไรไม่รู้
เกมมันยังไม่จบ
เหนื่อยอะ
เปิดบิดด้วยนะคุณเซนผมจะได้ไปบิดให้
เออ
บิดได้ที่ไหนแล้วมันต้องมีคนมาติดตามก่อนมันไม่มีมันไม่มีชั่วโมงไม่ไง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามให้ไม่ต้องห่วง
เย็นเพิ่งงง
Keep them out.
กะจะบิดให้ซื้อฟอร์กายให้ซะหน่อยโอ้โหอุตส่าห์แบบ
ไม่ใช่กูตกใจมีไม้หมดเลย
เป็นอะไร